สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เราสิเดินทางเนาะทุกคนไปประเทศไทยหรือว่าไปอุบลจ้า จะเดินทางกับหญิงแม่สบายดีสาวแม่
สบายดี
เราสิไปกันสองคนเนาะทุกคนเราสิเดินทางด้วยรถ
มัน
ปากเซอุบลเนาะตอนนี้เรามาถารถอยู่อยู่ทางสี่แยกเนาะทุกคนทางสี่แยกบ้านสาวหน่อย อีกประมาณเก้าโมงครึ่งเนาะตอนนี้ก็เก้าโมงสิบนาทียังอีกสามนาทีเนาะมาถาเพิ่นเก้าโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งรถเขาจะมาหาเราอยู่เนาะทุกคน ค่ารถแม่นสองร้อยฮอดอุบลเนาะทุกคน ไปไปเจอกันอยู่อุบลเด้อทักทายสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะอยู่ เอฟ ซี ทางอ่าฝั่งไทยอู้ยกระเป๋า ได้ของอยู่ของกินหลายขนาดเนาะทุกคนของฝาก นี่มีเจอกระตาของกินเนาะทุกคนนี่ อีกประมาณอ่า เก้าโมงครึ่งเนาะอีกประมาณสามนาทีรถเขาเจ้าสิมาหับอยู่นี่เนาะทุกคนเพราะว่าไอ้เปโทรใส่เขามาแวะหับอยู่นี่เพราะมีเบอร์มีเบอร์ซูเปอร์รถเขาเนาะทุกคน ไปกับสองขาวสองคนเยอะงามเนาะสเมกะ สิไปเอายาเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นต้องไปเอายาคู่เดือนเนาะยาหยอดตาเพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถารถก่อนเด้อไปเจอกันอยู่อุบลเนาะ ระยะบ่ทันรถ ตอนนี้รถก็มาแล้ว พอดีสิบโมงกับ อ่าห้านาทีแล้วทุกคนบ้าหนัก หนักเลยนี่ ใส่โดดโดนดิเขากำลังอยู่ลานอยู่เนาะพี่น้อง เมระยานมาทานอันนี้ก็คือป้ายแต่ว่าเขาจะเปิดคาเฟ่ใหม่เนาะทุกคนอยู่บ้านสนอย งานแคมของเนาะเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหาร ร้านอาหารแล้วก็แบบนั่งกินดื่มยังได้เบิดเนาะสิไปใช่หัน เจ้านะ ไปใช่เจ้า
ไปวน
โอ้คือเนาะ <laughs> อ้าวฝนตกแล้วพี่น้องนี่รถปักเซอุบลมาเลยจ้า อุ้ย ดีเขาจะขี่รถตัวนี้ไปเนาะทุกคน สองร้อยหอดอุบลกึกแล้วฮะก็จังต่อแท็กซี่เขาไปในเมืองเอ้ยเขาไปวารินอีกเนาะทุกคน โอ้ ก็สีเราร้ายเนาะรถเต็มเลย
เรื่องแท้
<laughs> ไปทุกคน เจอกันอยู่ซองมิกเด้อ
ได้
ป้าเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะทุกคน ขึ้นรถเมล์ต้องมีป้ายห้อยคอจังซี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเราจึงสิได้ขึ้น วันนี้รถเต็มเลยนั่งข้างหลัง <laughs> มากูเทื่อบ่เคยเต็มเนาะทุกคน
เต็มแล้ว
มาสุดนี่มีป้ายของคอไหม ของเจ้า อ่าคนหลายขนาด
ไอโฟนบ่ซิมเดียวบ่มีแต่ฮอดร้านจังจิ้มใส่จ้ะ
ดีแต่ว่าเราโทรจองไว้เนาะทุกคนซั้นบ่มีบ่อนนั่งได้นั่งตั้งเสริม
ให้เจะใส่เน็ตร้านเฮาก่อน หมอสิฮอดจังสิจิ้มใส่ให้
ไปทุกคนไปเจอกันอยู่ สองเมกเด้อพี่น้อง
ฮะ จิ้มใส่เลยบ่
คนหลายแฮง
เอา
อ๋อพี่น้องหอต่อเขตอะ
ข้อยสิไปจิ้มใส่ให้เจ้าอยู่ฝั่งไทยก็ได้เด้อ
คนหลายแฮง คือสิล้นเติบอยู่ดอกเพราะว่าเราท่าจำบัตรเนาะพี่น้อง
งามได้เลยได้ไป อืมยากซะ
ไปโอ้ฉันสิเข้าห้องน้ำไปไปเขายึดตื้อกันไหนหน่อย
ป่ะพี่น้อง
คุณคุณซิป จับแล้ว
อันนี้เงิน จำลาวสิบพันเนาะพี่น้อง
โอ้ยอยากกิน ถึงมา
คนเยอะมากจ้า
ถึงมาถึงไทยก่อน
ว้า ผู้เพชรกับนี่ เดี๋ยวเขาไปจำวัดกันเนาะพี่น้องก็เพชร
เฮ็ดพอโลดอร่อยลูกหลามามา มานั่งมากิโลดอร่อยอ่อนๆงามๆมามาอีแม่อีแม่โลดอร่อยอ่อนๆงามๆนี่แม่
โลละร้อย
อร่อยแม่
แม่อีแม่อ่อนเบิด
นาง
พอฝ่าย
เฮ็ดใหม่ๆเลยแม่เฮ็ดพอหนังแม่ อ่อนเบิดสุดอกแม่
ฝ่าย
ควายด้วยนางเนี่ย
เฮ็ดพอหนังตัวนี้ฝ่ายแม่จะเสียฝ่ายบ่ ได้แม่ฝ่ายนี่
ซื้ออีบ่ให้เราค่ะ
นี่แม่เฮ็ดพอหนังมามาโลดอร่อยแม่
เออ
เอาสองร้อยแม่ให้สองโลเครื่องนี่ล่ะสองโลเครื่องสองร้อยมา
แก
เอาสองร้อยแม่จะสองโลเครื่องลูกเดี๋ยวแม่สิแถมให้
เนี่ยจะเอาห้องเราหัวหรือห้องไผ่
เอาสองร้อยให้สองโลเครื่องนี่ล่ะ
สองโลเครื่องแม่
เอาอยู่บ่
นี่กูเต็มมันจะเลย เฮ็ดพอหนังเลยพอฝ่ายตัวเด้อแม่เออพอตัวจะ
<laughs> ซื้อเฮ็ดโพนังไปฝากไอ้เจ้าของอ่าเจ้าแก่ไอ้ตามนะทุกคน
เอาอยู่บ่ล่ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็ข้ามมา ฝั่งไทยเด้อเด้อพี่น้องหลังจากเราเซ็นหนังสือแล้วล่ะ อีแม่ย่างก่อนละ <laughs> แล้วฟ้าวฟ้าวเนาะมาฮอดต่อเขตผู้ที่สิบเอ็ดโมงสิบนาทีเนาะทุกคนขี่รถก็ประมาณ เก้าสามสิบนาทีเนาะพี่น้อง ไปทุกคน ไปเจอกันอยู่ฝั่งไทยเด้อบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าขายเห็ดหลายหลายพี่น้อง โลละร้อยเห็ดเห็ดเพาะหนังหรือเพาะฝายเนาะก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาใส่ขี้ดินหั้นนะน่าจะ น่าจะเพาะผายนะพี่น้องไป ผู้ ข้อยคิดว่าเพิ่นไปแล้วพุ่น ท่าอยู่ <laughs> ย่างก่อนเพิ่นซ้ำพี่น้อง เล่ฮอด ไทยแลนด์แล้วค่ะมาฝากเบื้องฝั่งไทยนี่เนาะพี่น้อง เอ้ยเห็ดปวก ซื้อแล้วแม่อื้อเห็ดละโงก หลายคักพี่น้องเออเห็ดละโงกออกแล้วเด้อทางนี้ หลายคักบัดนี้ <laughs> เบื้องนี้ก็มีแต่เห็ดพี่น้อง ไป ข้ามไปฝั่งไทยค่ะ ถึงแล้วประเทศไทยสวัสดี สวัสดีจ้า นี่ฮอดแล้วพี่น้อง อีแม่ละเบิ่งเฮ็ดอยู่หยังก่อนเนาะ นี่ฮอดประเทศไทยแล้ว ดีแต่ว่าอันซะหน่อยอัน ลงอ่าออนไลน์เนาะพี่น้อง ฮะ
นี่โลแปดสิบ
เออ คือกันหั้นแหละเขาก็เอามานำเขาคือกัน เพิ่นก็อยากได้กำไรเนี่ย เขาลงบัตรอันนั้นออนไลน์เนาะพี่น้อง ลงทะเบียนเนาะเขาจะให้ลงทะเบียน คนละสิบพันนี่แต่ซะหน่อยลงไว้แต่ว่านี่เนาะมีแต่เอา คิว อาร์ code สแกนให้เขาเบิ่งเนาะพี่น้องแล้วเราก็ข้ามไปฝั่งไทยได้ไปะทุกคนไปเจอกันอยู่เบื้องพุ่นเด้อ เขาข้ามมาฮอดฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เราขี่รถปากเซอุบลสองร้อยเนาะเราก็เลยบ่ได้จ้างรถต่อไป ขนส่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องน้อยมาย่างมาซื้อน้ำกันจ้า อีกประมาณชั่วโมงพุ่นละว่าคนหลายอีกอย่างต่างประเทศหลายเนาะเขาจำบัตรเนาะพี่น้อง ท่าไปอีกต่อซะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้มีตลาดนัดเนาะวันเสาร์ เขาเจ้าขายดอกไม้ช่วงนี้ตลาดนัดก็สิเบื้องพุ่น ถึงแล้วประเทศไทย ซื้อน้ำก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดขนส่งแล้วเนาะป้าเมื่อยดิ
ตลาดลูก เอาเงิน
โอ้บ่าวจวงสวัสดีไอ้จวงตาเจม ดีแต่ว่าอ้ายจวงมารับเนาะทุกคนพี่น้อง
ที่ไหนคนที่มาให้หัน ขอเงินกินเผลอเลยเด้อ
จะว่าจะว่าอยู่นี่ดนนะบ่ตายเป็นบ่าวละล้านข่อย พี่น้องมาหับเนาะพี่น้อง ไปขึ้นรถขึ้นนั่งหลังแหล้วแม่ เออ ให้แม่นั่งหลังโอ้ให้แม่นั่งหน้าไปสินั่งหลังเอง ไป ดีต่อไอ้จวงมาหับเนาะพี่น้องหอดแล้วบัดนี้หอดขนส่งเลย
อยู่ข้างหลังนี่นะ
ไปนั่งหน้ารถแม่เจ้าฮะ
กินปลาให้ใครล่ะ ปลาให้ใครล่ะ ปลาไปรถไม่ยัง
จะมาอยู่นี่โดนเหรอจักจักปีจักเดือนล่ะ
ไอ้สิใหญ่เป็นบ่าวละล้านกูหาเว้ย
ปีกลัวโอ้ยพูดท่าอีก บักเป่ามันเป็นกระเทยเด้อหำ
ไก่หน่อยแน่บ่
บักเป่าหั่น เนาะ โอ้หลานข่อย ดีดีแต่ไอ้จวงเนาะให้เพิ่นไปส่งอยู่
ซื้อเงินสองสามหมื่นโอ้ยข่อยบ่หานเว้ยกูว่าบักเดว่าก็หัวควรแม่เฒ่า
เอ่อ
พอดีเสียไหลปนนั่นน่ะไหนมันน่ะ
ไปส่งอยู่
ดีทำไมกินโน่
อิหยังเกาะวารินเนาะอืมพอดี
ลงตลาดน่ะสิไปบ้านเฒ่าเอื้องคนตีบัด
จะมาหล่นเนาะก็ต้องมาหอดเลยเนาะ
ไปหาเราบ่ตีลูกไปหาเราก่อน
หอดแต่หล่นนะ หอดแต่หล่นละครับ วาลีครับ
ว่าได้เสียเงินครับจะได้เงินค่ารถพร้อมอีกครับ
หอดเด้อตลาดเอ้าหอดคนส่งดับบัดนี้เลยหาอัน พวกอ้ายบัดนี้หาสปาบูนาปูใจอยู่วารินเนาะทุกคนไปไปเจอกันอยู่วารินเด้อ พาทุกคนเจม ผู้ที่อ้ายจวงก็เป็นร้านอีแม่แล้วทุกคนเพราะว่าแม่ของเราฝากของมานำอีแม่พี่ได้มาหับเอาอยู่ขนส่งกับพี่แหละไปเราไปส่งอยู่ตลาดล้อลิ้นเนาะพี่น้อง ว้าบรรยากาศรู้สึกว่าเวลามาหอดนี่รู้สึกแบบดีใจจะเป็นหยังโมโหว่าขอใจเป็นแบบคือจังหวัดตัวเองนี่พี่น้อง หอดเด้ออุบลราชธานีจ้า บรรยากาศแบบครึ้มฝนขนาดพี่น้อง นี่ก็ร้านเนาะทุกคน ดีบ่ได้เสียค่ารถเนาะพี่น้องบ่ได้เสียค่าแท็กซี่ ดีเจอไอ้จวงดีเพิ่นมาเอาของฝากกับเพิ่นให้ไปให้เพิ่นไปส่งอยู่ตลาดวารินเลย ว่า let's go มาหอดกับฝนตกห้ามพี่น้องอ่า ใช้รถใจตาม อืมพอดีมาตอนหอดแล้วลงเครื่องเนาะทุกคน ไปแม่ไปดุมพุ่นน้องน้อยยางมืดไอ้เอ้ยตามหอดเด้อเด้อพี่น้อง ยังไปเที่ยวเครื่องในอีเมลขึ้นว่าเนี่ย พี่ดุม สวัสดีค่ะ อืมดูได้เห็ดเวียกเด้อไอ้ ไอ้โยแล้วไปขายเครื่องขายน้ำนะพี่โจเหรอ โอ้โหน้องแพงมากเลย งาน ไอ้ตามเอาเงินนะไผ่ บ่บ่เห็นแล้วสอง <laughs> เราคิดว่าซะหน่อยมีเจ้าของ เยอะรอแล้วเอา มาหอดก็มีฝนหักมีน้องเปียกเบิดนี่ ปะเบิ่งสิโทรหาอันพี่ใหญ่ก็ อันนี้ก็คือไอ้ซะหน่อยอีกผู้หนึงเนาะแต่ว่าเพิ่นขึ้นมาไหมเรียกแล้วว่านี่ไอ้เท เรียกเอาบ่ ใส่ยันโดดบ่ได้เนาะ เบื้องนี้ก็เป็นไอ้อ้วนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่ใหญ่มาหับเนาะทุกคนหับไปห้องแล้วก็สิพากันเดินทางไปอำนาจ ไปผูกแขนร้านอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ฮอดไทยอย่างปลอดภัยเด้อเด้อพี่น้องเดี๋ยวไทยเบิ่งพวกเพิ่นลงพักก็ นี่ได้เวียกพวกไอ้อ้วนไอ้ซะหน่อยแล้วก็ไอ้เทเนาะทุกคน แล้วก็ไอ้อึ้งอีกผู้หนึงที่ว่า เพิ่นได้เมียคนไทยได้ออกลูก จักหน่อยเฮาถ้าเพิ่นมารับเนาะทุกคน สิเดินทางไปอำนาจเจริญต่อเด้อพี่น้อง เด้อผู้ ลงพักเนาะพี่น้องเขาเจ้าเอิ้น ไอ้อ้วนข้างในเว้ย เย้ เขาใส่แห้งแห้งแขนเนาะพี่น้องเฮ็ดเวียกนี่ ครับ เลียนแบบเลียนแบบจนพูนอยู่เลยพี่น้องแบบจนหล่น อืม มื้อหนึ่งก็คันรถหลายพักหลายก็มื้อหนึ่งก็ หลายคันเติบอยู่พี่น้องคันละสองสามร้อย แม่นี่ก็อายซะหน่อยเนาะ อายจิตอายจิตไอตาบไออ้วน ไออ้วนแล้วก็ไอปูน่า พี่ปูน่าเพิ่นยังอยู่ในเมืองพี่น้องเพิ่นขายน้ำไปขายน้ำเดี๋ยวเพิ่นลงรถคันนี้อีกอยู่ แม่จะสิมาเฮ็ดอยู่บ่แม่ สิเฮ็ดได้อยู่บ่คันเฮ็ด มันใส่แขนหนักแหล้วมันใส่แขนใส่กล้ามแขนพี่น้อง
ไม่แง่ง่วงเลยเว้ย
มีแต่คนบ้านเดียวกันเบิดเลยนี่ บ้านซะหน่อยนี่เขาเจ้ามาอยู่แต่น้อยจนเป็นคนไทยเบิดเลย อันกระดาน อู้ไอ้จีแด ถ่ายไอเพแล้วเปลี่ยนของก่อน บ่ไอเทมือนึงไอเทมือนึงได้จักคันมือนึง แล้วแต่บ่ มือนึงหาหกคันเนาะทุกคนแล้วแต่ อู้ เบาตาพอย เยอะมันอยู่บ่มื้อนี้ ปะทุกคนเดี๋ยวถาพี่เอื้อยมาหับสิเดินทางไป เอ่ออำนาจเจริญต่อเนาะพี่น้อง ยายเอาของฝากให้ เอ้ทุกคนตอนนี้พี่เอื้อยก็มาหับแล้วเนาะ ขอมากระเป๋าขอชู
แล้วหัวนะ
ยังอยู่บ่ได้อยู่กำซะบ่ บ่พี่เอื้อย สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ได้อยู่กำซะบ่
หมอเดี๋ยวอันแผลอันนั้นโดนเย็บเย็บอยู่
โอ
ไห้มจะละลาย
โอ้
ไปเฮ็ดนักบ่ได้ได้ดิ
เนี่ย
ไปคือหน้าคุณก็ได้แม่
แน่ยังกะตายังกะตานี่เด้ลูก
ไปมาพี่ พี่มาพี่
ถ่ายว่าไป
โอ้ยปวดเนี่ย
เปิดอยู่ไหนพุ่น เอาป้องไปเทิงก็ได้เออ ไปทุกคน
ผู้นึงนะก็นั่งนาก็ได้
ไปนั่งนะ
ไปนั่งนาก็ได้ไปแม่ไปนั่ง
ให้อีเมซะนั่ง ไปทุกคนบัดนี้ มาหอดจะเฮิงแล้วฝนตกห้ามเขาเปียกที่นี่
ออกเองเขาดอกมาพาใส่อีบ่า
เออคิดว่าพา
เฮ้ยหาเงินนี่แม่ เฮ้ยบ่สัวบ่รังบ่คนหน่อยหั่น
บัวหูคือหยังนี่
อืม
ไปทุกคนบัดนี้ ไปห้องจะบ่เอ่ย
ไปห้องเอาตามแล้วไปส่ง
เนี่ยบ่ได้เอากุญแจนำเราได้หั่น
โอ้ยผู้หญิงอึ้งเลยอยู่หัน
โอ้โอเคจ้ะ
เพื่อนพุ่นบ่บ่เอื้อง
แม่นอยู่หันล่ะ
เออ
ไปทุกคน เดี๋ยวสามจักโมงเราเดินทางไปอำนาจบัดนี้เอื้อย
โอ้ยเครื่องสมองก็
เออใกล้
เออ อีกครึ่งชั่วโมงเนาะเราสิเดินทาง
อาบน้ำอาบน้ำก่อนเลย
ผูกแขนมื้อแลงเลยบ่หรือว่ามื้ออื่น
บ่เวลามื้ออื่นมื้อนี้พุ่นละ
บ่ต้องไปเอิ้นคนอีกอยู่ทางบ้านเขาเจ้าไปเราคนตัว
อืม โอเคปะทุกคน
เฮ็ดกับข้าวให้กิน
ไปห้องไอ้ตามบัดนี้ เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงกว่าเราก็สิเดินทางไปอาบน้ำเมื่อ
นี่คือจังว่ารถ
เราสิเมื่ออาบน้ำก่อนเนาะทุกคน
เอาว่ารถอันนี้รถอันนี้สมอง
อันนี้รถเอื้อย
สิเมื่ออาบน้ำเปลี่ยนเครื่องใหม่ก่อนเพราะว่าเราเปียกเราขี่มาเรามา
เออรถเอื้อ เออจอดก่อนเอาเงินน้ำมันก่อนหนูน้ำมันจอดก่อนเงินน้ำมันตัวค่ายาก่อนหนู
เย้กดแวนลงก็ได้แต่ว่า <laughs> กดแวนบ่เป็นอีได้ยายอันนี้
โอ้ยให้ไปปะสามร้อยก็บ่เว้ย
ให้จักร้อย
สองร้อยห้าสิบ
เย้ ป้ายป้ายแบบนี้
เจ็บหาเจ็บสิบตัวว่าเงินพันหนึ่งเกือบตกรถเลย
Let's go เดี๋ยวเราไปอาบน้ำในก่อน
สองคนมา
เราสิเดินทางต่ออีกพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือบ้านใหม่ไอ้ไอ้อ้วนเนาะพี่น้อง เพิ่นย้ายห้องใหม่ เป็นแบบเช่าแบบเป็นแบบเรือน เป็นเรือนหลังหนึ่งเลยจ้า ป้าสะอาดสะโอมเนาะเพิ่นอยู่ อันนี้จะเป็นห้องนอนป้ากว้างก็ดีนะแม่เนาะ ทางในเรือนป้าดคักคักคัก กว้างกว่าเรือนที่ตัว ไอ้อ้วนเพิ่นเช่าตัวเก่า ป้าดห้องกว้างขนาด แล้วก็มีทั้งเรือนอีกเนาะพี่น้อง ไอ้ปูนาเพิ่นนอนนี้ นี่แม่เหี่ยวสิสูงแล้วปวดเหี่ยวแฮะปะพี่น้อง คลิปนี้เราก็ สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อฮอดบ้านฮอดช่องแล้วอย่างปลอดภัยจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้ซะหน่อยเด้อจะได้ก็ติดตามตอนต่อไปว่าเราสิไปไสเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีบ๊ายบาย